แต่ถ้าท่านตั้งศูนย์บรรลัยครบวงจรในประเทศไทย ขบวนการเนี่ย ขบวนการค้ามนุษย์ขบวนการค้าประเวณีข้ามชาติขบวนการเนื้อสดทั้งหลายนี่มันจะไม่ไปลงที่แม่สอด ก็สามส่วนนี้มาด้วยกันนี่ครับพนัน อาชญากรรมออนไลน์ยาเสพติด เวลาเข้ามาเนี่ย เข้ามาเป็นแพ็กเกจนะ ไม่ใช่มาเฉพาะพนันนะ คอลเซ็นเตอร์ก็มาด้วยสแกมเมอร์ก็มาด้วยยาเสพติดก็ตามมาด้วย รัฐบาลเพื่อไทยบอกว่าอีก50วัน ร่างพระราชบัญญัติ ศูนย์ บันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex จะเสร็จเรียบร้อย เพื่อเข้าคณะรัฐมนตรีและจะเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรให้พิจารณา Entertainment Complex ศูนย์บันเทิงครบวงจร ท่านทั้งหลายครับ มันจะเป็นศูนย์บันเทิงครบวงจรหรือจะเป็นศูนย์บรรลัยครบวงจรนั้นพี่น้องประชาชน ตัดสินใจได้อยู่แล้ว ถ้ามันไม่มีคาสิโนบ่อนการพนันมันก็จะกลายเป็นศูนย์บันเทิงครบวงจร ถ้ามันมีคาสิโน มีบ่อนการพนันถูกต้อง จะกี่พื้นที่ล่ะขอให้มันถูกต้องตามกฎหมาย จะใช้พื้นที่มากพื้นที่น้อยไม่สำคัญแต่เมื่อเล่นการพนันได้ถูกต้องตามกฎหมายมันจะเปลี่ยนจาก ศูนย์บันเทิงครบวงจรเป็นศูนย์บรรลัยครบวงจร มันมาเป็นแพ็กเกจครับ เมื่อพนันออนไลน์มาแล้วพนันบนดินมาแล้วมันก็ตามมาด้วยอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์คอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ก็เข้ามา แล้วมันก็ตามมาด้วยยาเสพติด คำถามที่ต้องตั้งคำถามกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็คือ เมื่อคุณ จะอ้างการต่อสู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เป็นผลงานเช่นการตัดไฟฟ้าตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะมาอ้างเป็นผลงานเนี่ย แต่ทำไมคุณกลับอนุญาตให้มีกิจการแบบเดียวกันเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทำไมจึงอนุญาตให้มีการตั้งศูนย์บรรลัยครบวงจรตั้งเมืองชเวโกโก ขึ้นในประเทศไทย คุณจะยกเมืองชเวโกโก ยกท่าขี้เหล็กมาไว้ที่ขอนแก่นบ้านผม การพนันถูกต้องตามกฎหมายมี พนันออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายก็ตามมา อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ สแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์ก็เกิดขึ้น ยาเสพติดก็ทะลักเข้ามา จังหวัดขอนแก่นบ้านผมเมืองดอกคูณเสียงแคนมันก็จะกลายเป็นเมืองนรกสิครับ นี่ยกตัวอย่างจังหวัดขอนแก่นนะเมืองดอกคูณเสียงแคน มันจะกลายเป็นเมืองดอกทองเสียงนรกนะ เราก็เห็นสภาพอยู่แล้ว ว่าที่เมืองชเวโกโกเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้เป็นความลับหรอกครับแต่ไม่มีใครพูดแต่ผมขอพูดล่ะ มีการ import ผู้หญิง จากอาเซียนเข้าไปที่เมืองเมวดีวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า60คน บินจากไหนครับ บินจากโฮจิมินห์หรือไส้ง่อนเนี่ย บินตรงเข้ามา ลงที่กรุงเทพ ต่อเครื่องบินไปที่แม่สอด วันละ30 ถึง 60 คนเข้าไปทุกวัน ผู้หญิงจากเวียดนาม ที่ผมบอกเข้าไปเสีย 6,000 ตอนออกมาเสีย 6,000 เป็นอย่างนี้เป็นปีๆนะครับก่อนที่จะมีเรื่องมีราวในการจับดาราจีนเนี่ย เหมือนทุกอย่างซุกไว้ใต้พรม ไม่มีเรื่องเฉาโช สั่งเข้ามา หาเงินได้ ออกไป พวกใหม่มาหาเงินอีกจ่ายคนละ 6,000 อยู่ประมาณ2 เดือนกลับออกมา90 วันไงครับ นักท่องเที่ยวไง เหมือนถ้าท่านไปยืนอยู่สะพานมิตรภาพ ไทยพม่าที่แม่สายท่านก็จะเห็นเป็นขบวนครับ ผู้หญิงสาวเป็นขบวนถ้าท่านนั่งเครื่องบิน ไปลงเชียงรายท่านจะเห็นอย่างน้อย30% เป็นผู้หญิงและแน่นอนครับ ไม่ใช่คนไทย ลงที่เชียงรายนั่งรถต่อที่แม่สายลากกระเป๋า เดินทางผ่านออกไปผ่านออกไปผ่านออกไป นี่คือออกไปนอกประเทศนะครับ แต่ถ้าท่านตั้งศูนย์บรรลัยครบวงจรในประเทศไทย ขบวนการเนี่ย ขบวนการค้ามนุษย์ขบวนการค้าประเวณีข้ามชาติขบวนการเนื้อสดทั้งหลายนี่ มันจะไม่ไปลงที่แม่สอด เพื่อจะข้ามไปเมวดี มันจะไม่ไปลงที่เชียงรายเพื่อข้ามไปท่าขี้เหล็กมันก็จะมาที่ขอนแก่น เพราะขอนแก่นมีศูนย์บรรลัยครบวงจรตั้งอยู่ มันก็จะไปลงที่เชียงใหม่เพราะเชียงใหม่มีศูนย์บรรลัยครบวงจรตั้งอยู่ มันก็จะมาลงที่ชลบุรีเพราะมีศูนย์บรรลัยครบวงจรที่ชลบุรี มาที่กรุงเทพ มาที่ท่าเรือกรุงเทพเพราะมันมีศูนย์บรรลัยครบวงจรขนาดใหญ่ตั้งอยู่ที่พื้นที่การท่าเรือแห่งประเทศไทย ที่กรุงเทพเนี่ย ขายบริการค้าประเวณีทั้งชายทั้งหญิงคนเหล่านี้ใช้อะไรครับยาเสพติด ผมจึงบอกไงเมื่อมันมีการพนัน มันก็จะตามมาด้วยอาชญากรรม ทางเทคโนโลยีและสุดท้ายก็ตามมาด้วยยาเสพติด มันตามกันเข้ามา ศูนย์บันเทิงครบวงจรก็คือศูนย์บรรลัยครบวงจร ท่านลองจินตภาพดูสิครับ ถ้าท่านอยู่เชียงใหม่ ท่านอยู่ขอนแก่นนี่ผมเอาจังหวัดที่เขาบอกว่าจะตั้งนะหรือว่าหนองคายอย่างเงี้ย ในจังหวัด เต็มไปด้วยผีพนัน อันนี้พวกไปเล่นนะ จากผีพนันแล้ว ก็มีการเข้ามาฟอกเงินของแก๊งอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ขอนแก่นมีกงสุลจีนตั้งอยู่ด้วย เชียงใหม่ก็มีกงสุลจีน เอาสิครับ สนุกกันใหญ่ละทีนี้ พนันมา พวกฟอกเงินคอลเซ็นเตอร์มา มีเงินทำอะไรครับก็ใช้ผู้หญิงมาผู้ชายมายาเสพติดมาผู้หญิงขายบริการผู้ชายขายบริการเละครับ เกลื่อนไปหมด จะรองรับยังไงผีพนัน ผีพนันเข้ามาติดพนันในจังหวัดขอนแก่นสักแสนหรือ200,000 คนไปอยู่ที่ไหนล่ะนอนตามข้างทางลักวิ่งชิงปล้นเพิ่มมากขึ้น ขอนแก่นเต็มไปด้วยขโมย เชียงใหม่เต็มไปด้วยขโมยชลบุรีเต็มไปด้วยขโมยลักทรัพย์ เก่งมาหน่อยก็ชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ แข็งหน่อยก็ปล้นทรัพย์ ค้ายาเสพติด ไปปล่อยตาม ผู้ที่มาขายบริการทางเพศโอ้ท่านทั้งหลายครับ บ้านเมืองเราจะเป็นยังไง มันไม่ใช่ศูนย์บันเทิงครบวงจรมันศูนย์บรรลัยครบวงจร มันจึงเป็นการย้อนแย้งที่สุด ที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าคนที่มีอิทธิพลในพรรคเพื่อไทยคือพวกไทยเทานะ ถ้านายกรัฐมนตรีแพทองธารไม่ไปประเทศจีนไม่มีวันได้ตัดไฟฟ้าไม่มีวันได้ตัดอินเทอร์เน็ตไม่มีวันได้สั่งระงับการขนน้ำมันเพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้จีนเขาไม่คุยด้วย จีนเขาไม่คุยด้วยก็เขาส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะมาดูเรื่องนี้ว่าทำจริงไหมเล่นละครลิงไหมลูบหน้าปะจมูกไหมต้องทำจริงไม่อย่างนั้นเขาไม่คุยด้วย เขาขอยกเลิกนัด นี่ความจำเป็นที่จะต้องทำแต่พอทำแล้วกลับเตรียมพื้นที่ไว้ให้กลุ่มจีนเทาจากชเวโกโก ย้ายสำมะโนครัว จากชเวโกโกจากเมวดีจากเคเคปาร์คจากเมืองช่องแคบจากพญาตองซูจากท่าขี้เหล็กเชิญกลุ่มจีนเทาเหล่านี้ มามีสำมะโนครัวในประเทศไทย มาอยู่เชียงใหม่มาอยู่เชียงรายมาอยู่ขอนแก่นมาอยู่หนองคาย มาอยู่กรุงเทพมาอยู่ชลบุรี หรืออยากจะไปนู่นก็กระบี่ภูเก็ต พังงาโอ้ท่านทั้งหลายครับ เละ นี่คือสิ่งที่ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยภายใต้การบงการของพวกไทยเทาเนี่ยไม่มีสำนึกนะ ก็รู้อยู่แล้วว่าการพนันนำมาซึ่งอะไร ถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณจะไปปราบเขาเหรอคุณจะไปสั่งตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ต ไม่ส่งน้ำมัน ไปให้เขาเหรอ ก็คุณก็รู้นี่ว่า อันตราย อุปมาอย่างนี้ครับ อุปมาว่ากลุ่มที่อยู่ที่ชเวโกโกเมวดีเคเคปาร์คเมืองช่องแคบพญาตองซูและท่าขี้เหล็ก ยังไม่ได้เอาฝั่งกัมพูชานะไม่ได้เอาฝั่งลาวนะเอาไอ้เมียนมาก่อนเนี่ย เขาย้ายฐาน เขาย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ก็ฟรีวีซ่านี่ครับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย หน้าเป็นจีนแต่ถือบัตรประชาชนกัมพูชาอย่างนี้ หน้าเป็นจีนแต่ถือบัตรประชาชนมอนเตเนโกรอย่างนี้ เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ทำตัวเหมือนนักธุรกิจแต่จริงๆก็คือหัวหน้าแก๊งอาชญากรรม ก็ทำขึ้นนี่ครับ เราก็จะมีชเวโกโกน้อยที่เชียงใหม่ มีชเวโกโกลิตเติ้ลชเวโกโกที่ ขอนแก่น ลิตเติ้ลเคเคพาร์คที่ หนองคาย ลิตเติ้ลเมืองช่องแคบที่ชลบุรี มันจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา ดังนั้น เรื่องที่อันตรายที่สุด ก็คือพระราชบัญญัติการพนันนี่แหละครับ ศูนย์บรรลัยครบวงจรนี่แหละอันตรายที่สุดอีก50วัน กฎหมายนี้ก็จะเสร็จในขั้นกฤษฎีกา แล้วจะส่งมาให้คณะรัฐมนตรี แล้วคณะรัฐมนตรีก็ จะอนุมัติส่งไปที่สภา และ กำลังมีการแก้กฎหมาย เตรียมการออกพระราชกฤษฎีกา เตรียมการออก กฎกระทรวง เพื่อที่จะให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมายซึ่งจะทำเสร็จภายในเดือน กุมภาพันธ์ ท่านทั้งหลาย เละแหละครับบัดนี้